ห้าทับสองที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นวันเกิด คุณปิยพงษ์ต้นบุญนะครับหรือคุณปังปอนนะครับ นะครับครบรอบวันที่ สิบ สิบสองนะครับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้วันดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณปังปอนก็เลยมีขนมนะครับเป็นของขวัญวันเกิดมาให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ นะครับก่อนอื่นก็ให้นักเรียนนะครับ ร้องเพลงก่อนนะครับร้องเพลงอวยพรวันเกิดคุณปังปอนนะครับตอนนี้อายุสิบเอ็ดปีพอดีนะครับสิบเอ็ดปีนะครับเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ให้นักเรียนร้องเพลงอวยพรวันเกิดนะครับให้คุณปังปอนพร้อมกันดังๆนะครับ หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. เอาอีกสองรอบดังๆครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะปรบมือดัง สำหรับคุณครูประจำสถานนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ปกครองนะครับที่ นะครับมีน้ำใจนะครับ นะครับใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจดีหรือคุณแม่คุณบางกรนะครับ นะครับที่ นำขนมนะครับเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณบางกรในโอกาสนี้คุณครูก็ขออำนวยอวยพรให้ลูกศิษย์นะครับคุณบางกร จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และของคุณครู แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับปรบมือให้เป็นกำลังใจคุณบางกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้คุณบางกรแจกขนมเพื่อนแล้วแต่นะครับเป็นเจ้าภาพแจกให้ทุกๆคนนะครับถ้าเท่ากันก็แล้วแต่นะครับคุณบางกรจะจะแจกให้ใครอันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ของคุณบางกรนะครับให้แจกได้ทุกคนแล้วก็เท่าๆกัน สำหรับคุณครูก็ขอขอบคุณนะครับ นักเรียนร่วมร่วมห้องนะครับที่เป็นกำลังใจและก็ตั้งใจเรียนนะครับเป็น สิ่งที่ดีของคุณครูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ปรบมือ โอเคครับโอเค